ช่วงนี้หลายคนคงจะเคยเห็นภาพโปรไฟล์สวยๆ ที่เขาแชร์กัน ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้หรือว่าแบบนี้ คือมันสวยจนทุกคนต้องถามว่าใครวะ จริงๆ เทรนด์นี้ก็มาจากเทรนด์ที่เกาหลีนะคะ ที่หลายๆ คนที่ไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยจะชอบไปถ่ายรูปโปรไฟล์สวยๆ คือเราก็จะเข้าไปถ่ายกับฉากพื้นหลังเปล่าๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันแปลกตรงที่ที่เกาหลีนะคะ เวลาเขาถ่ายรูปติดบัตรเขาจะ Photoshop แล้วก็แต่งรูปจนมันสวยมากๆ จนแทบจะไม่เหมือนตัวจริง แต่ตอนนี้นะคะเราไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีแล้วค่ะ เพราะว่าตัวแอป Snow เขาออกฟังก์ชันใหม่นะคะ เป็น เอ ไอ Profile นะคะ ที่เราสามารถอัปโหลดรูปของเราเข้าไปเพื่อให้ตัว เอ ไอ เนี่ยจับเป็น reference นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะสร้างรูปสวยๆ แบบนี้ออกมาให้เราได้เลย ไปดูวิธีทำกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พักถ่ายเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราสามารถเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ IG ของ Snow ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดลิงก์บนหน้าโปรไฟล์ที่เขามีให้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็จะลิงก์ไปที่แอป Snow นะคะ อันนี้ถ้าใครยังไม่มีแอป Snow เนี่ยเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดก่อน พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะลิงก์มาหน้านี้เลย ชื่อว่า เอ ไอ Profile ตรงนี้เราก็สามารถกด Begin Now ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกรูปของเรานะคะ สิบถึงยี่สิบ รูป แล้วก็เลือกรูปที่เราชอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินเขาก็จะเด้งให้เราล็อกอินก่อนนะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบล็อกอินผ่าน ไลน์ หรือว่าล็อกอินผ่าน Apple ไอ ดี อะไรแบบนี้ ของพักก็เลือกเป็นล็อกอินผ่าน Apple ไอ ดี ไปนะคะ เพราะว่าเราผูกกับบัตรเครดิตไว้แล้ว อ๋อลืมบอกไปว่าอันเนี้ยถ้าจะสร้างต้องเสียตังค์ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีออปชันให้เลือกค่ะ เป็นแบบ Standard หรือว่าเป็นแบบ Express ซึ่งทั้งสอง plan เนี่ยก็จะได้รูป สามสิบ รูปเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแบบ Standard อะเราจะต้องรอ หนึ่ง วันนะคะ ถึงจะได้รูปออกมา แบบ Express เนี่ยจะได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเลย แบบ Standard เจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนแบบ Express หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงเกินไปเนาะสำหรับการโมรูปให้เราขนาดนี้ <laughs> ถ้าสมมติว่ามันขึ้น sold out แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันฮิตมากๆ คนก็เลยเข้าไปใช้เยอะ ถ้าช่วงไหนนี่โปรแกรมมันโหลดเกินไปเนี่ยมันก็จะขึ้น sold out แบบนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ลองเข้าใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะกดได้เนาะ ส่วนของพักก็ขึ้น sold out แบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพักก็รอประมาณ สิบ นาทีเข้าใหม่ สิบ นาทีเข้าใหม่แบบนี้ สองสาม รอบก็สามารถเข้าได้ค่ะ หรือว่าอีกแบบนึงมันก็อาจจะขึ้น error แบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า system มัน overload เกินไป มันยังทำงานให้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนลองเข้าใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ อยากสวยต้องอดทน เสร็จแล้วพอเราเลือก plan ของเราแล้วนะคะ ส่วนตัวพักเลือกแบบ Express เนาะ เพราะว่าจะได้รูปเร็วหน่อย เราก็กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะให้เรากดจ่ายตังค์ อย่างของพักลิงก์กับ Apple ไอ ดี แล้วเนี่ย เราก็แค่ Verify ตัวตน แล้วก็จ่ายตังค์ผ่านบัตรเครดิตได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าที่หมุนๆแบบนี้นะคะ หน้านี้สามารถกดออกได้นะคะทุกคน เราสามารถใช้มือถือของเราทำนู่นทำนี่ตามปกติได้เลย แล้วก็พอครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราก็กดที่ลิงก์เดิมตรงนั้นได้เลย มันก็จะลิงก์มาหน้านี้เลยค่ะมันก็จะขึ้นว่ารูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นภาพหน้าปกให้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปก็จะมีรูปของเราที่โมอย่างสวยงามแล้ว สามสิบ รูปเลยค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถกด Save All ตรงมุมขวาบนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วรูปก็จะมาอยู่ในมือถือของเราเลยในอัลบั้มรูป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนทำง่ายมากๆเลย แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ารูปที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้สร้างใหม่ทุกคนนะคะ คือเขาเหมือนแค่เอาหน้าเราอะไป แปะบน template ที่เขามีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ gen รูปออกมาเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมท่าทางหรือว่าตัวเสื้อผ้าฉากหลังอะไรเงี้ยจะเหมือนจะซ้ำกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครเอารูปนี้ไปใช้จริงๆเนี่ยก็จะโป๊ะนิดนึงนะ เพราะว่าหลายๆคนที่เข้าไปเล่นเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะจำได้ว่าอ๋อมันเป็นรูปที่มาจากแอปนี้ ส่วนตัวพังเองก็คิดว่าคงไม่ได้เอาไปใช้อะไรจริงจังนะคะ เพราะว่ามันดูแทบจะไม่ออกเลยว่าเป็นเรา คือมันสวยเกินไป จะมีบางรูปที่ดูออกว่าเป็นเรา คือดูแล้วแบบเออ อันนี้คือเรา แต่ว่าบางรูปเนี่ยก็เกาหลีเกิน แค่จะรู้สึกว่ามีส่วนคล้ายเรานิดเดียว โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับคลิปด่วนสั้นๆวันนี้ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้พักหน่อยนะคะ ช่องของพักก็จะทำเนื้อหาเกี่ยวกับ productivity การพัฒนาตัวเอง หรือว่าเทรนด์ใหม่ๆที่กำลังมาแรงในช่วงนั้นๆค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย